ก็มาพบกับบทเพลงของพี่เท่อุเทนพรหมินทร์นะครับผม อีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับก็ ค่ำคืนนี้นะครับยังไงก็ขอ พี่น้องทุกคนมีความสุขนะครับผม ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้งงมงายใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ หลอกให้หลงเดินตาม รวมตัวถรำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ยายจึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ อย่าลืมนะครับแว่นที่ผมสวมอยู่นี้ก็ ชิ้นละ39 บาทนะครับ สนใจนะครับติดต่อมาที่ 0659564789 3 ชิ้น 100 บาทนะครับ3 ชิ้น 100 บาทแว่นสวยๆนะครับ โดยมีผมนะครับเป็นผู้จัดจำหน่ายและส่งให้นะครับ ปวดใจดังไฟสุมสวงเธอรวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ช่างพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอก เล่าเท้าความหลอกให้หลงเดินตาม รวมตัวถรำใจ จริงๆเธอนั่นเหรอเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพก โกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ขอบคุณมากนะครับ กับบทเพลงของพี่เทศ อุเทน พรหมินทร์ครับ สวัสดีครับ